สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ เปิดภาพมาก็จะเห็นอึ่งไข่เนาะพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มอึ่งนี่ เตรียมไว้เรียบร้อย ตอนนี้กำลังนึ่งข้าวอยู่ ซึ่งก็เป็นอึ่งที่ลวกเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มีนี่ ใบมะขาม ข่า ตะไคร้ พริกดิบ แล้วก็กระทงกระเทียม ส่วนหอมแดงบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ ได้ส่ำนี้ วัตถุดิบสิใส่ เราจะมาเตรียมต้มกันเลย แซ่บสุดก็คืออันโตมันไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อึ่งเผา บ้านเฮาเอิ้นอึ่งเผา อยู่ฝั่งไทยเพิ่นน่าจะเอิ้นอึ่งเข้าเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยนึ่งข้าวสุกเราก็จะมาต้ม อาหารตามฤดูเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักก็ว่าแซ่บ ผู้ใดบ่มักก็บ่แซ่บอะสิเนาะ แต่ราคาก็น่าจะแพงอยู่เนาะ อยู่ฝั่งไทย แต่บ้านเฮาก็ธรรมดา บ่แพงปานใด ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวเตรียมต้ม ตอนนี้น้ำเฮาก็เดือดแล้วเนาะพี่น้อง ข่า คือโตอึ่งนี่เฮาลวกเรียบร้อยเนาะ ลวกทำความสะอาดเรียบร้อย เดี๋ยวหมากพริกดิบเฮาค่อยใส่ไปทีหลังเนาะ รอให้มันเดือดก่อน ต้มสุกๆ แล้วเอาต้นหอม ผักชี ผักหอมเปรย์ลงไปบัดนี้ หอมๆ สดน้ำ โอ้ แซ่บ ตอนนี้เฮาก็ต้มผ่านมาสักพักเนาะพี่น้อง ยังบ่สุกเนาะ ต้องใช้เวลาโดนๆ ถึงจะสุกต้มอึ่ง อาหารพื้นบ้าน อาหารตามธรรมชาติ พริกลงไปเลย ตัวนี้คือเฮาผ่าท้อง ซุมนี้บ่ได้ผ่า ให้มันแตกเองมัน กลิ่นหอมโซยเลยเด้ หอมข่าหอมตะไคร้ เฮาบ่ได้ใส่หมากพริกแห้งหรือหมากพริกอันนั้นลงไปเนาะ เพราะว่าเวลาเฮาบีๆ ลงไปแล้วมันเผ็ด เด็กๆ จะกินนำบ่ได้นะพี่น้อง หมากพริกอันนี้กะว่ามันสุกแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาตำแจ่วเนาะ ต้มอึ่งต้องแจ่วพริกดิบ จุ่มแจ่วพริกดิบมันถึงจะแซ่บเข้ากัน เครื่องปรุงต้มอึ่งก็บ่มีหยังหลาย ใส่ชูรส ใส่เกลือ ใส่ปลาแดกน้อยหนึ่งก็ได้เนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ให้มันแซ่บขึ้นตื่มนะพี่น้อง ในขณะที่รอต้มอึ่งกะ นี่ แมงจีนูน บ้านเฮาเอิ้นแมงขนูนแดงเนาะ โตใหญ่ๆ แบบนี้เลย ฝนตกแล้วมันจะออกมานี่ ไปหาขุดได้พี่น้องนี่นะ แม่ป้าเพิ่นเอามาฝากนี่นะ เพิ่นไปนาแล้วเพิ่นขุดมาฝาก ไปเยื้องเอาก็ได้เนาะ สำหรับผู้ใดบ่อยากไปขุดก็ไปเยื้องเอา ยามมื้อคืนนะ มันยังอ่อนอยู่ มันจะบ่อันนั้นปานใด ถ้ามันแข็งๆ ไข่เต็มท้องมันจะแซ่บ เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดขามันเนาะ เพื่อจะนำไปคั่วนะพี่น้องเอ้ย คันเด็กๆ ก็คันกินได้ก็กินได้แต่พื้นท้องมันนี่แหละ เพราะมันจะค่อนข้างจะแข็งเด้ ตอนนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง มาปรุงรสชาติ ใส่ชูรส เกลือ แนวลูกก็ได้ หมากเผ็ดเฮาเอาขึ้นแล้วเนาะ ใส่ปลาแดกนำพี่น้อง เพิ่มรสชาติน้อยหนึ่ง บ่ต้องใส่หลายเด้อ ไฟมันเริ่มมอดเนาะพี่น้อง มันเปื่อยแล้วได๋นี่นะ บ่แม่นยังบ่เปื่อย มันเปื่อยแล้ว ขามันจะหลุดไปแล้ว แต่เฮาจะให้มันฟดอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะใส่ผักอันนั้นลงไปเลย โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เพิ่มความหอมให้พี่น้อง พลอยใสจนเมื่อยแอว เพื่อสิสุก จักหน่อยก็จะมาขั่วแมงขนูนเนาะ ถ้าให้มันเดือดขึ้นมาอีกก่อน ถิ่มถ่านใส่ใหม่ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก็จะยกลงใส่ถ้วยแล้วเนาะ อันนี้คือใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยนี่ ให้มันหอม หอมคือต้มยำอึ่งนี่แหละ ต้มยำอึ่งแซ่บๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้ซิมรสชาติแล้ว หอมพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ผักหอมเปรย์พร้อม หรือว่าผักชีฝรั่งหั้นนะเนาะ ผักชีไทย แล้วก็ต้นหอม กลิ่นหอม หอมเตะดัง ถ้ามีใบมะกรูดใส่นี่ยังดีเนาะ แต่ว่าใบมะกรูดบ่ได้เก็บมาเด้ มันบ่มี เลยบ่ได้ใส่ บ่ได้เก็บมาจากนาเนาะ เหมือนกับต้มยำเลย บ่ได้ลองต้มยำเบิ่งเนาะจักเทื่อเนาะ แต่ว่าแซ่บนะพี่น้อง เมนูต้มยำอึ่งอ่างแม่ไข่ โอเค เฮาก็สิยกลงเนาะ เอาให้น้ำสิละลายแหน่ เพื่อการนั่นได้ซดน้ำซดในมันนะพี่น้อง เมนูต่อไป ขั่วแมงขนูน เรียบร้อย เมนูต้มอึ่งเฮาก็พี่น้อง หอมหวนๆ อึ่งแม่ไข่ แจ่วเผ็ดดิบ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่ากดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮา พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ